สวยงามอลามตา ดึงตัวโคตรสวยเลย ปักไปสิครับปักไปสิดูดิตัวอยู่ไงตัวอยู่ไง สวยงามเด็ดเด็ดเดียวโอ้ย สุดๆกินแดงต่อครับป๋า ปักไปสิครับขึ้นมาอยู่ไงตัวอยู่ไงแต่โอ้โหโอ้โห โอ้โห เหมือนจับวางอ่ะไป ขาวรีโมทอ่ะ ปักไปสิครับปูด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  สุดไหม สุดไหมลูกนี้ เอาให้หมดกลุ่มนี้เลย เอาให้หมดกลุ่มนี้ไปเลยป๋า น้ำเงี้ยวน้ำเงี้ยว
เหี้ยเวลาซ้อมก็ดีจัง
มา มา
เวลาแทงจริงไม่ดี
มา มา ปูดปูดปูดถอยปูดแน่นอน ตัวอยู่ไงวะสวยด้วยนะ ยาวอะ สวยตรงนี้
เดี๋ยวดิ่งมานี่
9 9แต้ม
โอ้โห แน่นอนว่ะ ไป
กินดิกินแดงกินเหลืองทำไม ให้มันยากๆแล้วก็ลงมากินเชาะน้ำเงิน
จัดไป
กินอะไรอยากกิน
ขนาด
มันจะลงมา
อันนี้แค่ซ้อมนะ โอ้โห แน่นๆหนัก
ขึ้นมากินเหลือง
ๆอ่าฮะ
ไม่ได้
สวยงาม โอ้โห ปูด ปูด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 